คือกลยุทธ์อีกอันหนึ่งที่เรากำลังจะวางแผนอยู่ว่าเอ้ยเอาติดต่อแบบทัวร์มาลงเลยไหมให้เขาได้รู้จักอาหารไทย ไทยสเต็กงี้
เอาทำให้มันเป็นชัดๆไปเลย
ชัดๆไปเลยฮะเพราะว่าเขาคนฝรั่งส่วนมากมากินก็จะไปกินอาหารจีนใช่ไหมฮะผมมองว่าเอ้ยทัวร์น่าจะมาลงอาหารอีสานเราบ้างนะ เพราะว่าปกติเนี่ยฝรั่งเขาไม่กินเผ็ดอยู่แล้วแต่เรามีไทยสเต็กที่จะเป็นตัวขายที่ฝรั่งรู้จัก
คุณจะเป็น brand ambassador ของโคขุนคุณทองหรือคุณทองจะเป็น brand ambassador ของตัวเอง
จริงๆผมอยากให้พี่ทองเป็นมากกว่า
คุณจะมีวิธีการสร้างคุณทองเนี่ยให้เป็น brand ambassador หรือทูตของแบรนด์นี้ยังไง เช่นเอาคุณทองไปออกสื่อ เอาคุณทองมาเล่า story
ก็ลงสื่อให้คน จำติดปากให้ชัดให้ได้มากที่สุด
ลงยังไงจะไปจ้างณเดชน์มากินแล้วยังไงฮะ
พวกดาราอะไรต่างๆพวกนี้เขามากินอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ ไปโปรโมทว่าโอ้ยร้านนี้มาริโอมากินเรามีสื่ออย่างอื่นมากกว่าว่าโคขุนคุณทองสวรรค์ของคนรักเนื้อลงไปในสื่ออินเทอร์เน็ตสิ่งพิมพ์ magazine ต่างๆที่เราซื้อสื่อไปทีวีพูดไปบ่อยๆโคขุนคุณทองโคขุนคนทองเจ้าเดียวกับโทนับอะไรก็พูดไป ใช่ไหมฮะพูดไปอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ติดไปเอง
ฉะนั้นเมนูของคุณเนี่ยว่าเผลอคุณจะต้องเพิ่มอะไรที่เป็นเนื้อ แล้วว่าเผลอไปบอกคนเขาว่า เฮ้ย
เนื้ออร่อย
เนื้อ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 เอาคนกินเนื้อเข้ามาหา โดยไม่ต้องไปเพิ่มอะไรที่ไม่ใช่เนื้อ
เอาให้ชัดเอายังไง
ใช่ไหม เนี่ย
ก็ได้
เพราะสุดท้ายเนี่ยคุณเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเพราะว่าเนื้อคุณเลี้ยงมาให้กินเบียร์กากเบียร์เอ้ยเลี้ยงกินหญ้ากินอะไรพวกนี้
ฟังเพลง
แล้วเวลาจะเอาทัวร์มาลงนี่ก็ต้องเนื้อ
ขาโหดเนี่ยอยากให้เน้นชัดไปเลยครับว่ามาที่นี่ต้องเป็นเนื้อเท่านั้นเพราะด้วยชื่อร้านและคุณภาพของเนื้อทำให้ที่นี่ต้องเน้นเนื้อวัวเท่านั้นครับ
กิจกรรมตอนนี้ทางร้านมีท้ากิน Beef Lover Champion ซึ่งเราจะจัดกิจกรรมทั้งปีครับ คือวนไปแต่ละสาขา แล้วหาแชมป์แต่ละสาขามาชิงแชมป์
ทำอะไรฮะทำอะไรครับ
ทานเนื้อแข่งกันครับ
ตลอดทั้งปี
ใช่ครับชิงเงินรางวัล100,000 บาท
เวลาพูดถึงราคาโคขุนทองเนี่ยนึกนะอย่างแบบไอ้กิวเต้เนี่ยแพงรู้กันเลยว่าโอ้โหดาราไปกินนี่แพงเลยอย่างผมไปกินเนี่ยขนาดไม่ได้กินเนื้ออะไรแพงๆนะ1,000อะ สมมติว่าต้นหอมจะชวนไปกินเนี่ยจะพูดว่าไง
ต้นหอมจะชวนใครไปกินเนื้อต้นหอมก็จะชวนไปกินโคขุนคือมันเนื้อมันหอมนุ่มแล้วมันก็ราคาถูกอะไรเงี้ย
คุณใช้คำว่าราคาถูกเลยใช่ไหม
จะไม่ชวนเพื่อนที่ไม่กินเนื้อไปโคขุนเพราะถ้าพูดถึงโคขุน
ใช่ไหม
ต้นหอมนึกถึงเนื้ออยู่แล้วจะไปชวนเพื่อนทำไมต้นหอมยังรู้สึกว่าโคขุนมันควรเป็นเนื้อนะในความคิด อย่างน้อยสโลแกนพี่บอกมันคือสวรรค์สำหรับคนรักเนื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ไปเอาปลาเอาอะไรอย่างเงี้ยยังรู้สึกว่า มันจะเสียเอกลักษณ์หรือเปล่า
มันลังเลแล้วมันลังเลแล้วใช่ไหม
ใน
เอกลักษณ์เสีย
มันก็ต้องมีเสริมบ้าง
มุมของคนกินเนื้อมั้งคะอันนี้เป็นมุมของคนกินเนื้อนะ
มันก็ต้องมีเสริมบ้างเป็นตัวเลือกให้ลูกค้า
แต่เป็นตำแหน่งพอนะคุณจะเป็นตัวหลักนะ
ในกลุ่มหนึ่งมันมีนะครับลูกค้าที่มาในร้านกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งอาจจะมีบ้างสัก 2-3 คนไม่ทานเนื้อก็แยกทานหมูไป
แต่อยากจะบอกว่าคุณภาพเนื้อที่พี่ทองทำเนี่ย ผมว่า มันเป็นเนื้อที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ราคาคนไทย
ราคาคนไทยครับ
เอ้ยนี่ไงคำนี้ดี
ไปกินแล้วจะถูกมาก
เฮ้ยคำนี้จบเลยในราคาคนไทย
นะฮะ โคขุนคุณทองอร่อยที่สุดในประเทศไทยราคาคนไทย มีส้มตำมีปลามีไก่มีอะไรได้
ยาวไปละยาวไปละ
<laughs> นี่กะจะมาหมดร้านเลยหรือไงครับคุณป้าน มาดูสรุปกลยุทธ์แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าโคขุนคุณทองโพนยางคำจะสามารถตีแตกได้หรือไม่
SME ตีแตกนะครับถึงเวลาสำคัญนะครับของธุรกิจที่มานำเสนอก็ต้องช่วงเวลานี้นะฮะ
ครับ
วันนี้มานำเสนอจะแตกไม่แตกมีผลไหม
ก็ถ้าแตกมาก็คงดีขึ้นนะครับ ถ้าไม่แตกมาก็
นั่นน่ะสิมันจะมีผลกลับกันไหมหรือว่าก็ยังไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น
มันเป็นชะตากรรมข
ขนาดนั้นเลย
องการทำธุรกิจอาหารเนี่ย
อ๋อ
ใช่ครับ
นี่คือ
นี่ภรรยาผมเองฮะจูนครับ
เอาแล้ว
ฮะ
อีกหนึ่งแล้ว
มีน้องอีกหนึ่งฮะ
อีกหนึ่งแล้ว
เป็นผู้ชายฮะ คือเขาเป็นคนดูแลร้านอาหารด้วยฮะโดยตรง
อ๋อ ฟังเนี่ยสองท่านนี้อธิบายความต่อกรรมการแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ก็เขาก็ตอบได้ดีแล้วเพราะหนูยังคิดไม่ทันเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าใช้ได้แล้วมันอร่อยมากขนาดนั้นเลยคุณทองเนี่ยมันอร่อยมากขนาดนั้นเลย
อร่อยค่ะเพราะว่าหนูก็ทานเนื้อค่ะ
สมมติคนที่ทานเนื้อทั่วๆไปเนี่ยแล้วมาที่นี่มันจะพิเศษกว่าตรงไหนยังไง
ราคาถูกค่ะแล้วเนื้อมันนุ่มจริงๆค่ะ
มาดูผลกรรมการทั้งหมดมีอยู่4ท่านคุณต้นหอมด้วยคุณต้นหอมนี่ก็จะเป็นตัวแทนของผู้ที่รับประทานแล้วก็รับประทานเนื้ออยู่คนเดียวอ้าวเสียงแรกก่อนเชิญ
ค่ะในฐานะที่ผมเป็นคนทานเนื้อนะคะ เวลาที่เราอยากจะทานเนื้อเราก็อยากทานเนื้อที่อร่อย ต้นหอมเชื่อว่าคนที่ทานเนื้อแล้วไปร้านโคขุนครั้งเดียวเขาจะกลับมาอีก พอคุณทานเข้าไปคำแรกคุณจะรู้เลยว่าเนื้อเขานุ่มมากมันนุ่มลิ้นจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เราเช็คบิลมาเราสบายใจพี่ตาค่ะอยากสั่งอะไรในร้านเขาก็ได้ซึ่งของทุกอย่างเขาอร่อยหมดเลยต้นหอมเชื่อว่าถ้าชอบเนื้อจริงๆ แล้วจะนึกถึงร้านเนี้ย เป็นร้านแรกที่เรานึกถึงพอลองไปทานต้นหอมรู้คำตอบว่าเพราะอะไร
เอาละตัวแทนนะฮะซึ่งเป็นผู้รับประทาน เนื้อ
ครับ
แล้วก็ให้คำนิยามอย่างนี้ให้แตก หรือไม่แตกครับ
ให้แตกแน่นอนแล้ว
แตกครับเอาละ เอาละ นี่คือคนทานเนื้อและถือเป็นแฟนซึ่งเคยเป็นลูกค้าอยู่ด้วยทีนี้แหละผลของการตัดสิน3ท่านนี้เป็นกรรมการแล้วก็ไม่ทานเนื้อด้วย
ก็3คนไม่ทานเนื้อก็จบแล้วล่ะฮะ
เอาละ เริ่มจาก เสียงใครก่อนดีงั้นเอาเสียงสาวก่อนดีกว่าเผื่อจะแตกที่เหลือว่ากันทีหลังนะอ่ะคุณเหมียวเชิญครับ
ถึงไม่ทานเนื้อเนี่ยแต่แค่เห็นก็รู้เพราะเคยทานเนื้อมาก่อน แค่เห็นตอนที่เอาตะเกียบคีบอะ รู้แล้ว
รู้ถึงรสชาติรู้ถึงเรื่องราวของเขา
เห็น ลายเขาก็รู้แล้วค่ะนั้นข้อหนึ่งเมียคิดว่า product ดี ก็ดีไปเกินครึ่งข้อสองราคาก็ดี affordable คือไปทานบ่อยได้ คนไทย ที่ทำงานธรรมดาก็ทานได้ไม่ใช่ว่าทานคนละแบบ 2-3 พันบาทอย่างเงี้ยก็ ไม่ไหวนะคะ การวาง positioning ที่บอกที่คุยกันมาอยู่เนี่ยค่ะคือวางตำแหน่งสินค้าคือถ้าพูดถึงโคขุนคุณทองเนี่ยนึกถึงเนื้อไปเลยก็ได้หรือจะแปลงออกมาอีกนิดนึงนะคะถ้าเราจะบอกว่าอีสานมีนุ่มมีหอม ราคา4อย่างลองไปลองผสมดูก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราใช้หมู หมูเราก็ต้องนุ่มและหอมได้ แล้วเราเลือกหมูในร้านปลาในร้านที่เป็นแบบนี้หมด เข้า concept ของการดูแลอย่างดีหรือไม่เอา positioning บอกเนื้อเด่น 80% คือเนื้อก็ไม่เป็นไรอีกก็ใช้ได้อีก แต่ให้ชัดๆไปเลย แต่เหมียวเป็นห่วงนิดเดียวค่ะว่ากลยุทธ์ที่พูดมาทั้งหมดเนี้ย อาจจะยังไม่ถึงเนาะอาจจะต้องเพิ่มเติมอะไรไปหน่อยอะค่ะ แต่อันนี้ก็คงเป็น detail ที่อยากจะไปทำกันว่าจะ ทำยังไงให้คนที่ไม่เคยมากลับมาใช้ online media ไหม หรือในเมื่อเราเป็นแบบปากต่อปากเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อ boost ปากต่อปากให้มัน เร็วขึ้น การขยายเวลาเหมียวว่าดีว่ายังงงว่าทำไมเปิดแต่ตอนเย็น เพราะถ้าเปิดกลางวันด้วยใน location ที่มีเหมียวคิดว่าคนก็คงเยอะขึ้นนะคะ
จบเรียบร้อยคะแนนแรกเสียงแรก เราเริ่มต้นพยายามจะเอาเสียงสุภาพสตรี มาเริ่มต้นก่อน เอาละครับเสียงแรกคะแนนแรกแตก หรือไม่แตกครับ
แตกค่ะ
แตกแล้วครับเอาละ เอาแล้ว ถ้าดูประเด็นก็น่าจะเป็น product ที่มันชัดเจนมาก
ขายอาหารต้องอร่อยอะค่ะขายอาหารต้องอร่อยแล้วเหมียวว่าของเขาอร่อยน้ำจิ้มเหมียวทานเหมียวยังว่าอร่อยเลย
ๆเพราะฉะนั้น
บอกน้องมีชื่อยังเนี่ย
ลูก ลูกฟังไว้นะลูกฟังไว้นะคนคนนี้เป็นคนที่มีบุญคุณกับพวกเรา
มีชื่อยัง
นะคะ
พูดเหมือนจะให้สองท่านที่เหลือได้ยินมากเลยนะ เอาเสียวเลยไหม เอาคนกลางนี่แหละอาจารย์ธัญวัฒน์เลย ถ้าไม่แตก
จบเลยจบเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ถ้าไม่แตกอีกคนนึงไงยังพอรู้แต่ถ้าได้ได้เลยเชิญเลยครับ
ผมว่าเคสเนี่ยนะ
ลูก ลูกจำหน้าไว้เลยนะลูก
เล่นเอาลูกมาขู่กดดันกันแบบนี้แล้วขาโหดจะว่าอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ช่วงคลินิก SME
ตอนนี้เนี่ยผมจำเป็นต้องเอาเครื่องจักรมาผลิตสินค้าใหม่เข้าสู่ตลาด แต่ปัญหามันมีอยู่ว่า เครื่องจักรมันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ผมเองมีเงินทุนคงไม่พอนะครับ ถ้าจะไปธนาคาร ดอกเบี้ยธนาคารตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่ ปัญหาอย่างเงี้ยไม่ทราบมีวิธีการแก้ไขยังไงครับ
ครับสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อเครื่องจักรเพื่อนำมาใช้งานในธุรกิจของท่าน ผมขอแนะนำบริการ leasing เครื่องจักร ซึ่งบริการนี้ท่านไม่จำเป็นจะต้องนำเงินลงทุนของท่านมาลงทุนเองเลย นอกจากนี้ยังไม่ต้องกังวลกับอัตราดอกเบี้ยที่ผันผวนอีกต่อไป เพราะบริการ leasing เครื่องจักรจะคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ตลอดอายุสัญญาเช่า มีอัตราการผ่อนชำระที่ชัดเจนทำให้ผู้ประกอบการสามารถกำหนดทิศทางในธุรกิจของท่านได้อย่างสบายใจครับ